เอาละ Leave me to it be careful พินอคคิโอ
You know
อวัตดากระดาผ้า อวดาเคดาผ้าอวดาเคดาผ้า ไม้ทุบหัว
ทำไมสัตว์เลี้ยงมันเต็มเลย
ให้น้องหมา
อ้าวกลายร่าง
เก็บน้องหมาได้ด้วย โผล่มาจากไหนวะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยหมูหมากะไก่
อ้าว
เอ้า แต่ได้ด้วยเหรอ
ลงคนเดียว นี่
Take the key จับกุญแจเออเฮือ
โดน เฮ้ย
นี่ไง สแปมสแปมเออเฮือ
เฮ้ย
เฮือ
เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย โอเครู้แล้วมันเก่าจริง
คิโนคิโอ อ้าว
เดี๋ยว แน่ใจนะว่าพินอคคิโอ
ใช่ดิ
บายเวลามันหยุดแล้ว
ทำไมปีนไม่ได้
ออกมาขึ้นงานเลยแล้ว
ทำไมมันไม่ปีน
ไม่มีเนี่ย ไม่มีแอนิเมชันการปีน
โหตีได้2เต็มดีอยู่
แล้วแรงด้วยนะ ตุนปักไป
อ๋อมีท่าอยู่
ผมเป็นแค่ทูบอะ
มีท่าอยู่
ทำไงอะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
กดลงมันเป็นแทงอ่ะ
กดขึ้นไม่ได้
กดขึ้นมันตีเนี่ย
ผมกดขึ้นไม่ได้ ใช่กดขึ้นไม่ได้ ได้แค่
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้ จะตาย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 
นี่ ตัวด้านหน้าอีกอ่ะนี่
อะไรเนี่ย
ไม่น่าเชื่อนะไตโตนทำเกมกาวนี้มา
มันต้องมีวิธี
อะ
เออ มันเป่าลูกโป่งใส่ มีฮิลไหมแถวนี้
น่าจะมีอ่ะเดี๋ยวก็เดิน
เออเออเต็มเต็มเลย ทำไมไม่แทงพี่วะ
ไม่รู้
ฮะ
เมื่อกี้มันแทงหนูเลยนะ เฮ้ยตัวอะไร
ทำไมไม่แทงพี่วะ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเลเซอร์
โอ้ ย ไปแล้วมันเล็งผมอย่างเดียว พี่จัดการเลยพี่จัดการเลยเอาเลยเลย
นี่ไง
มันเล็งรู้สึกแล้วมันเล็งผมอย่างเดียว
เฮ้ย
หรือเปล่า
มาเล่นคู่นี่
เออเฮ้อ อยู่ไหนแล้ววะอยู่ไหนวะเอาดิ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 นี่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 
โอ้ เอาตาย
เอา
ตายก็ยังมี damage อีกเหรอ เกมกาว อะไรเนี่ย
โยกเฮล อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่
เฮ้ย
ไปเถอะไปเถอะน่าขนลุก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  รู้สึกขนลุกไงไม่รู้
ไปเถอะนี่น่ากลัว ไปเถอะ
ขนลุกขนลุกขนลุก ภาพการ์ตูนมันก็จะดูโอเคนะแต่ วันฮิตคิวทั้งนั้นเลยนี่หว่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออ น่าจะเป็นกับดัก ใช่กับดัก ไปได้ด้วย
อ้าว
เปิดได้ด้วยใช่
เอ๊ะ
หยุดก่อนได้ไหม
ทำไม
ดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
กำลังมี
อุ้ย
ให้ตำนานญี่ปุ่น
บ้องไผ่เดินได้
โอ้โหนี่โคตรแรงเลย
<laughs> มัน เลีย
The fuck มันเลียมันเลียอะไร เออ
อ่ะ
อ้าว
อ่ะเรียบร้อย
อะไรเนี่ย
ไปเถอะพี่รู้สึกไม่ปลอดภัย
นี่มันน้ำเต้า The fuck ขอลองใช้ท่ามันตายหน่อยดิ
ไป
ท่ามันตายคืออะไรวะ
นี่มันซูโม่นี่
เฮ้ย
แย่
ตูด
โอ้ย
โอ้ my god นี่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 เฮ้ยมันจะม้วนผมเลย
ไว้ อุ้ย
วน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 
อะไรอ่ะ
ฮะ ถ้ามาตายผม เออ
หน้าแกแดงมากเลยอ่ะ
ไม่มีน้ำเลยเราก็การหาน้ำไปปั๊บไปไวชิบเป๋งเลย เออฮะ
อุ้ย
อยู่ดีๆสปอนมาจากไหนวะเนี่ย
อ๋อ
ให้ แป๊บนึงเก็บ
แมงป่อง โอ้ย
นี่ไงโอ้โคตรแรงเลย นี่ไงเอาเลยเอาเลยเออนี่เนี่ย
ไว้
เก็บเก็บ
แกงซิ่งนี่
โอ้
โอ้ย
ไม่เชิงว่าแกงซิงมันปะเออไปแล้ว ไม่เป็นไรมีเหรียญอยู่ ส่วนแต้มช่างมัน
โอ้ย
โอ้โหโคตรแรงเลย
นู่นไง
โผล่โผล่โผล่ขึ้นมา เฮ้ย
เฮ้ยหาตาย
ไม่แม่มด แม่มดนั่นมัน แม่มดฝักฝัก นี่ไง แล่แล่แล่ แยกร่างด้วย
นวม
เออ เก็บ โอ้ เอาเลยเอาเลยนี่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  อะไรมันตะกี้นี่แฟรี่เหรอ
แมรี่ เฮ้ย ตัวอะไรอะ
สเนโอสเนโอปะ คล้ายคล้ายสเนโอสเนโอเอาดิเอาดิ
โอ้
เออ โอ้ไปดีกว่า เอาเลยเอาเลย
มันไปได้ด้วย
อะไรตายเลย
ใครอะ
The fuck มันเราจะตีตรงกระดองไม่เข้าป่ะ ต้องตีตรงหน้ามันอย่างเดียวอะ หรือทำอะไรสักอย่าง
ไม่ตีไม่โดน
ใช่เราต้องทำอะไรสักอย่าง
นี่ไงโอ้
ต้องตีหน้าต้องตีตรงหน้าต้องตีตรงหน้าตรงหน้า ตรงหน้าตรง อ้าว อันนี้มันล้อจากโซนิกป่ะที่ว่าต้องเก็บอัญมณีให้ครบแล้วก็กลายเป็นอะไรสักอย่าง
ไม่รู้
คล้ายๆอยู่
แต่เกมใจโตแล้วเนี่ย
เนี่ยฝนตกแล้ว ฝนตกและน้ำท่วม
ไม่
อ่ะทางนี้เข้าไปได้ไหมไม่ได้ด้วย
นี่
นี่ไง โม
บ้องข้าวหลาม
ไม่พี่ไม่ดีไม่ดี นี่ไง เก็บ
อะไรเนี่ย
โอ้โคตรแรงเลย
คืออะไร
ทำไมมันดูหลอนๆแปลกๆทำไมมันดูน่ากลัวแปลกๆวะ
ไม่จริงอัพ
อ๋อ Magic Up ทำอะไรได้อะ ก็ได้แค่เดิม <laughs> จบทีเดียวเราตายเหมือนเดิมอะ นี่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 ทำอะไรทำอะไร พี่สปอนมันเข้ามาแล้ว
ใช่ อะ
อะไรวะ
ง่ายจัง
เหมือนพวกนี้จะจบ
โอ้ย
นี่เนี่ย มันแค่ขี้มูก
เอ๊ะ
เออ เออ อะไรต้องเป้าคนอะ
อะไรเนี่ย
นี่ แมจิกอัพ ปล่อยไอซิงเออ เออเออเออ เออ ปล่อยไอซิงก่อนเลยไปเลยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย แซลมอน เฮ้ย
เออ เหมือนจิมจักรแล เฮ้ยโอ้โห เต็ม เต็มเต็มเลยเมื่อกี้
โอ้ย
เฮ้ย
รูทิม
น่าเกลียดน่าเกลียดน่าเกลียด หายไปไหนแล้ววะเออ ระวัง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 
โอ้ย
ออกไปดิออกไปดิ กระต่ายแล้วเอื้อนโดนแทงจะตายเลยอ้าว
ตาย อ้าว
แย่กลับมาอีกครั้ง
น่าเกลียด อุ้ย
อ้าว เออฮะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
โบนัสโบนัสพี่โบนัส ด่าโบนัส เปิดมาต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยหรอวะ ศัตรูโคตรเยอะ
แต่ศัตรูมันก็วันนี้คิวดีนะ
เออมัน
อุ้ย
ขี้มูกใส่ เฮ้ยแม่มดแม่มดแม่มดมังเอก
โอ้
มังเอก กลายเป็นหมู เออ
ไม่
เอาละเป็น
นี่อะไรอ่ะ ไม่
หนี เฮ้ย
ไม่
เฮ้ย
อะ
เอาเลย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  เอาเลยเอาเลยเออเออ ปล่อยไอซิ่ง ไว้ไล่กับ โดนัท แล้วก็อะไรวะนั่นเออ
เอ้ย เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ย The hell อันนั้นทำไม่ตายตีคนเหรอ
อีหยัง มันคือถ้าไม่ตายเหรอ
ตู้เย็นมาจาก ตู้เย็นจากอนาคต
มันไม่ใช่ตู้เย็นเลยนะมันตู้ไมโครเวฟอะ
ตัวไมโครเวฟ แม่มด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 เลย แม่มด
ไม่
แม่มด โอ้โคตรแรงเลย เอามาตายครึ่งชีวิต เอามาตายครึ่งชีวิตเอาดิเอาดินี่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 เหงื่อตายเลย เออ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 โอเค
อ๋อ
ทำไมตายพี่
นี่อะไรเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้อุ้ย เนี่ยคิโนคิโอ
พี่นอเกียว
อุ้ย
เออโอเค ผ่านไปตาย มังเอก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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มังเอกมังเอกมังเอก ตายแล้ว
เอ๊ะใครเนี่ย
ใบตัวหนึ่งตาผมละ
เอ๊ะ
เฮ้ยน่ากลัว มังเอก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 
น่ากลัว
ไอ้เอ้ยมาเลย
มีหอยทากด้วย
อ้าว หอยทาก
เอ๊ะ เอ้า อุ้ย
โอ้ เฮ้ยจะตายแล้วมังเอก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 เอื้อ
ไป
ตาย เออ
ไว้ ตีแรงแท้
นี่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 เจอจุดมุมละ เจอจุดได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วผม ได้แล้วเออไม่ได้แล้ว
โอ้ย
เออตายเลย
เกิดมาเร็ว
ไม่ต้องห่วงพี่ ถ่ายไปตายใหม่มาแล้วเอาเลย ไอซิ่ง ไม่เอาไอซิ่งดิ เออ
โอ้
เค ถ่ายไปตายสุดท้าย มาเลยแฟรี่
แฟรี่
RKO ไก่ตายแล้วไก่ตายแล้วเออ มังเงเออ มังเงนี่ไง มังเงเอื้อ
ฮะ
อ้าวมังเงเอื้อตายด้วย ไม่ตายเลย
เกมน่ากลัวจัง ฮัลโหล
แต่ด่านสองน่ากลัวกว่า
ไม่น่าออกจากบ้านมาเลย ใช่ไหม
มั้ง
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะเราออกจากนอกบ้าน